วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ แล้ววันที่ดีก็ต้องเริ่มต้นด้วยความคิดที่ดี อันนี้อยากจะแชร์เนื้อหาในหนังสือที่ชื่อว่า How Will You Mature Your Life ของ Clayton Christensen นะครับ ซึ่งพูดถึงหนึ่งในกลยุทธ์ก็คือการตัดสินใจว่าเราจะจัดการเวลาพลังงานและปัญญาของเราไปกับสิ่งไหน นั่นก็คือหัวใจสูงสุดในการบริหารกลยุทธ์ของชีวิตนะครับ ในชีวิตจริงเรามีธุระมากมายครับที่จะแข่งขันกันแย่งเวลาของเรา ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ในเรื่องการงานในการจัดการการเงินในแต่ละเดือน หรือเรื่องของสุขภาพของเราเองนะครับ หลายครั้งที่เราตัดสินใจโดยใช้มุมมองระยะสั้นครับ ซึ่งทำให้เกิดหายนะตามมาให้กับชีวิตของเรานะครับ ครีตันเขาบอกว่าเมื่อบุคคลผู้หิวกระหายความสำเร็จเป็นอย่างสูง นักศึกษาในวิทยาลัยธุรกิจฮาร์วาร์ดมีเวลาพิเศษ หรือมีพลังงานเพิ่ม พวกเขามักจะใช้มันหมดไปกับกิจกรรม ซึ่งเกิดผลลัพธ์ในระยะสั้นที่เป็นรูปธรรมที่สุดทันที และเมื่อมองจากด้านการงานนั่นคือหลักฐานชัดเจนว่าเรากำลังก้าวหน้าทางอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าทางเรือ เราออกแบบดีไซน์สำเร็จ เราเสร็จสิ้นการนำเสนอ เราปิดการขาย เราจบการสอน เราเขียนบทความได้หลายตอนเราได้รับเงินเดือนขึ้น รวมถึงเราได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นนะฮะ ในทางกลับกันการใช้เวลาและพลังงานอยู่กับชีวิตคู่ หรือให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัว ดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความรู้สึกสำเร็จได้ในทันทีทันใดนะครับ ถ้าคุณมองชีวิตผ่านมุมมองธุรกิจในลักษณะนี้ คุณจะเห็นรูปแบบที่น่าตกใจครับ ผู้คนพากันให้ทรัพยากรที่น้อยกว่า กับสิ่งที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยกล่าวว่ามันสำคัญสำหรับชีวิตของเรา วันนี้แต่ละ part ของชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินสุขภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ขึ้นอยู่กับเราที่เป็นคนเลือกที่จะจัดสรรความสำคัญให้กับชีวิตของตัวเองครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ